เชื่อว่าหลายคนที่เปิดคลิปนี้ส่วนใหญ่คงดูจบถึง เก้า อี พี แล้ว แต่เกินครึ่งอารมณ์ยังค้างอยู่ บอกเลยว่าลุงคือหนึ่งในนั้น หนังจบคนไม่จบก็เลยต้องมานั่งหาข้อมูลในโซเชียล เพื่อทบทวนว่าเราข้ามอะไรตรงไหนไปหรือเปล่า ซึ่งก็มีเกร็ดน่ารู้หลายเรื่อง ที่ลุงอ่านเจอและอยากเอามาเล่าสู่กันฟัง กับ หก เรื่องปวดตับเกี่ยวกับ Squid Game ที่คุณอาจไม่รู้มาก่อน จำกันได้ไหมกับฉากชายนิรนามสวมสูทที่รับบทโดยกงยู ยื่นนามบัตรให้ซองกีฮุน เชิญชวนให้เข้าร่วมการแข่ง Squid Game ซึ่งตัวเลขที่ระบุบนนามบัตรนั้น ดันเป็นเบอร์ที่มีคนใช้อยู่จริงในประเทศเกาหลีใต้ งานเข้าสิครับทีนี้ ประเด็นมันอยู่ตรงที่หลังจาก Squid Game โด่งดัง เจ้าของเบอร์ต้องพบกับความชิบหาย ชนิดขอบตาดำกันเลยทีเดียว มีคนมือบอนกดโทรหาแกมากกว่า สี่พัน ครั้งต่อวัน ย้ำอีกทีว่า สี่พัน ครั้ง พูดง่ายๆก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละครับ สาเหตุที่ผู้ใช้ไม่อยากเปลี่ยนเบอร์ เพราะว่าแกใช้มานานกว่า สิบ ปี ถ้าจะต้องเปลี่ยนก็เสียดายที่ต้องมานั่งเมมเบอร์คนรู้จักใหม่ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม Netflix เกาหลีทราบถึงปัญหานี้แล้ว และกำลังติดต่อเจ้าของเบอร์ โดยแสดงความรับผิดชอบ แล้วรีบดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน หากพูดถึง Squid Game ภาพจำที่ฝังอยู่ในหัวทุกคนคงมีนับไม่ถ้วน แต่เชื่อว่าเกินครึ่งคงหนีไม่พ้นตุ๊กตาดีกรีความโหดระดับสิบที่กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของ Squid Game ไปแล้ว หากมองผิวเผินเราอาจคิดว่ามันถูกสร้างด้วย ซี จี แต่ตุ๊กตาตัวนี้คือของจริงครับ เพราะล่าสุดที่ประเทศเกาหลี มีคนพบตุ๊กตา เอ อี ไอ โอ ยู ขนาดยักษ์ยืนเชิดหน้าอยู่ที่พิพิธภัณฑ์รถม้า ซึ่งเป็นตุ๊กตาตัวเดียวกับที่เราเห็นในหนัง เพราะทีมงาน Squid Game เห็นว่ามันแปลกดี เลยขอยืมจากพิพิธภัณฑ์จินซอนแคเรียตเอามาใช้ในการถ่ายทำแบบดื้อๆ แต่ก็นับว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพราะมันได้กลายเป็นภาพจำของ Squid Game ในท้ายที่สุด ความปวดตับมันก็เลยอยู่ตรงที่เหล่าแฟนคลับแห่กันไปถ่ายรูปจนวุ่นวายไปหมด ฉากทั้งหมดที่เราเห็นใน Squid Game ถ้าคุณคิดว่าส่วนใหญ่ใช้ ซี จี แล้วล่ะก็ มันตรงกันข้ามกับที่คุณคิดเลยล่ะครับ เพราะผู้กำกับฮวังดงฮยอก แกลงทุนสร้างห้องจำลองที่เป็นพื้นที่เสมือนจริงขึ้นมาเองกับมือ แน่นอนว่ามันตามมาด้วยความยุ่งยาก ต้องคำนวณพื้นที่สำหรับจุคนให้เพียงพอเกือบห้าร้อยชีวิต ทั้งนักแสดงและทีมงาน ไหนจะอุปกรณ์ประกอบฉากอีกจำนวนมาก ซึ่งจุดนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับ ว่าผู้กำกับใส่ใจรายละเอียดแค่ไหนและความปวดตับมันอยู่ตรงที่กว่าจะได้ฉากอลังการงานสร้างแต่ละฉากมันไม่ง่ายเลย ต้องทุ่มเทในด้านของความ create ยอมลงทุนทั้งงบประมาณการสร้างและเสียสละเวลาหลายวัน เพื่อเนรมิตฉากในฝันให้ออกมาสมบูรณ์แบบมากที่สุด สำหรับข้อนี้ลุงไม่ได้ตั้งใจจับผิดแต่อย่างใดนะครับ เพราะความผิดพลาดล้วนเกิดขึ้นได้กับในหนังทุกเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ ส่วนตัวลุงสังเกตเห็นแค่จุดเดียว แต่ผ่านไปเจอข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต มีจุดผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหลายจุดอยู่เหมือนกัน ที่ลุงมองไม่เห็น และเชื่อว่าหลายคนก็มองข้ามไปเช่นเดียวกัน จุดผิดพลาดที่หนึ่งเกิดขึ้นในเกมที่สอง ด่านนี้ผู้เล่นแต่ละคนต้องแกะแผ่นน้ำตาลให้ออกมาตามรูปทรงที่ตัวเองเลือก ด้วยเข็มขนาดเล็กภายในเวลา สิบห้า นาที หากใครทำแผ่นน้ำตาลแตกจนเสียรูปทรง หรือเสร็จไม่ทันเวลาที่กำหนดก็จะถูกยิงทิ้ง และผู้เล่นหมายเลข หกสิบเอ็ด เธอเกิดแงะพลาดจนทำให้ถูกยิงตาย แต่หลังจากนั้นแทนที่ภาพผู้เล่นจะเป็นใบหน้าของผู้หญิงที่เสียชีวิต กลับกลายเป็นผู้ชายไปซะอย่างนั้น คาดว่าเกิดจากปัญหาการเรียบเรียงของทีมตัดต่อ จนทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้น จุดผิดพลาดที่สองเกิดขึ้นขณะที่ทุกคนจับกลุ่มกินอาหารหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน ซองกีฮุนบ่นว่าอาหารเย็นจนชืดหมดแล้ว แต่ก็ยังตั้งหน้าตั้งตากินยังมีความสุข ช็อตนี้แหละครับที่มันดูตลก เพราะพระเอกของเราแกล้งทำเป็นกิน แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรอยู่ในช้อนของเขาเลย นี่สินะที่เรียกว่ากินทิพย์คาดว่านักแสดงคงต้องเข้าฉากอื่นๆอีกเยอะ เลยไม่กล้ายัดอะไรใส่กระเพาะมากนัก เพราะมันอาจทำให้จุกหรือปวดขี้ก็เป็นได้ จุดผิดพลาดที่สามไม่รู้ว่ามีใครสังเกตเห็นไหมขณะเกมก้าวกระโดดกำลังดำเนินอยู่หลังจากแนะนำตัวผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดเราจะเห็นได้ว่าข้อความบอกประวัติมันมีอะไรแปลกๆเป็นไงบ้างมองเห็นไหมครับสำหรับคนที่เห็นขอชื่นชมเลยว่าคุณมีฮาคิสังเกตการขั้นเทพแต่สำหรับคนที่หาจุดผิดพลาดเท่าไหร่ก็หาไม่เจอผมจะเฉลยให้นี่ไงครับอาชีพของผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดเขาทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมผลิตเครื่องแก้วตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าเจ็ด ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบ ซึ่งหมายความว่าชายคนนี้ทำงานมานานถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้คาดว่าเกิดจากความผิดพลาดของทีมงานที่อาจทำงานหนักจนตาลายก็เลยทำให้ใส่ตัวเลขคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ข้อนี้ส่วนตัวผมคิดว่ามันปกติมากกับดราม่าที่ผู้กำกับต้องเจอหนังบนโลกมีนับหมื่นนับแสนเรื่องถ้าจะไม่ให้บังเอิญไปคล้ายเรื่องไหนเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ที่พูดถึงนี่คือไม่รวมไปก๊อปหนังเข้ามาทั้งดุนและเอามาเปลี่ยนแค่ชื่อเรื่องนะครับแบบนั้นก็น่าเกลียดเกินให้คิดไว้เสมอว่าอะไรที่อยู่ในกระแสอะไรที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างมักถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาเพราะทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นมีคนชอบก็ต้องมีคนชังฉะนั้นหลังจาก Squid Game อี พี หนึ่ง ออกฉายก็ได้มีคนบางกลุ่มออกมาตั้งข้อสงสัยและจับผิดว่า Squid Game ค่อนข้างคล้ายกับหลายๆเรื่องที่เคยทำก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นเกมที่ต้องเอาชีวิตรอดตามด่านต่างๆที่มีความใกล้เคียงกับ Alice in Borderland หรือเกม เอ อี ไอ โอ ยู จาก Squid Game ดันไปคล้ายกับเกมขยับแล้วตายจากภาพยนตร์ At the God's Will กับตุ๊กตาดารุมะสุดโหดที่ทุกคนรู้จักดี มันเป็นเกมที่ตุ๊กตาหันหลัง แล้วผู้เล่นจะขยับได้ แต่เมื่อดารุมะหันกลับมาเมื่อไหร่ ทุกคนต้องหยุดนิ่ง หากถูกจับได้ว่าขยับตัวจะถูกฆ่าทิ้งทันที วิธีพิชิตเกมนี้คือต้องกดปุ่มด้านหลังดารุมะให้ได้ ภายในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งก็มีการจับผิดกันแบบช็อตต่อช็อต ไม่ว่าจะเป็นการนับเวลาถอยหลังของนาฬิกา และการรันฉากที่มีความทับซ้อนกันมากมาย อย่างไรก็ตาม ผู้กำกับฮวังดงฮยอกได้ออกมาปกป้องผลงานตัวเอง ปฏิเสธการลอกเลียนแบบทุกข้อกล่าวหา และบอกว่าจริงๆแล้วสคริปต์ของ Squid Game แกเขียนไว้ตั้งแต่ปี สองพันเก้า แต่ด้วยตอนนั้นเนื้อหาไม่ได้เจาะกลุ่มคนดูเท่าไหร่ แถมยังรุนแรงเกินไป อีกทั้งตอนนั้นฮวังดงฮยอกไม่สามารถระดมทุนการผลิตได้มากพอ ก็เลยต้องพับโปรเจกต์ไปนานกว่า สิบ ปี ท้ายที่สุดต่อให้ภาพยนตร์จะออกมาคล้ายกันมากแค่ไหน แต่เอกลักษณ์ของหนังแต่ละเรื่องล้วนมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง และลอกเลียนแบบกันไม่ได้แน่นอน